เจ้าพยาธบ่สวานหัวเรือนชาน่าสะอาดอยู่เลยพี่น้องไพศาลนอนอยู่นี่นะเออบอนี่กับเจ้าเพิ่นอายบอนเพิ่นอุ้มเจ้าอายบังเออเพิ่นอายบอนเพิ่นคันอายจะมาเพิ่นนอนใช่ไหนางกะจัดโอ้อันนี้เป็นเครื่องเสียงอายบอสอเพื่อจะให้น้องมามีเฮือนอยู่ใช่ไหมชักเราก็ได้บอสกะคงสิเป็นนั่นแหละเพราะว่าคันชื่วงเราเพื่อนผอกะ อยู่น้ำอายนะอยู่โอ้ความคิดของเพิ่นนะโดยหัวสองพี่น้องอันนี้แต่ว่าสี่คนนัน่นแต่ว่าสมศบกกันมีแต่สองก็เลยมาอยู่พี่อบน,นี้โดยแต่เราเมาื่อกินข่าวกินงานกับยังอยู่คนเดียวแบนี้กับพอให้เงินเด้อให้เงิน,ด,งนดำตอนเพิ่นไปกับเพิ่นหายแสนนึงนะครับกับเหตุงานในนี้ได้เพิ่นอันนั้นเจ้าของห้านให้เอาเอาเอาลูกเราเด็กน้อยๆนะเอออยู่ห้านค่ะนี้โดยโอ้จะเหตุงาน แค่น้ำผึ้งผึ้งเอิ้นไปเอาเอาลูกเราเด้แล้วก็วเอาซอยแล้วอยู่เืินไก่ไ<อ>ไเยลยแต่เพิ่นเอาไห้เพิ่นก็ให้แบบไห้ดำสามสิบเศร้านะพอได้สือกิน<อ>ที่อยู่แล้วเขาวน้ากินน้ำพิ่นสิบ่โดยตอนนั้นโอ้หวานแบบมาได้เงินเนี่ยส่งมาน้ำโดยส่งมาแบบเราโอนให้นะแล้วให้พ่อไปสั่งเอาบอโอนเงินไปให้ฮั่นโดยโอนให้อาเนี่ยให้พ่อไปสร้างโอ้เสด็วมาคว่วคิดแบบว่าขั้น่าสิโอนมาให้พ่อเลย ກະບໍ່ຢາກອັນນັ້ນປານໃດນາແມ່ນບໍໂອ້ເລີຍເພິນອນຫອຖືກໃຮູຈັອພອນວ່າດັກນ້ອສາງຕນ เปิดภาพมาสงมง,งามเท่ถึงแฟร์ามาันนี่เนะาะสงมง,งามเท่อันนี้เจ็งสว่างเท่อันนี่แดดล่มลมตกแค่อันนี้พี่น้องเลยเอาฝนตกพี่น้องตอนนี้แดดออกเนาะฝนตกแล้วก็แดดออกกันยังใครนี่เด้อพี่น้องเด้อแบบนี้อืมมันนี่ก็กะทักทายสบายดีพี่น้อง fc วัุกุสุคนเนาะมันนี่สบุญน้ำมาเบิ่งเคื่อนน้องพนพี่น้องเลยที่สบุญสัมภาษณ์เราอยู่ทั้งเคื่อนสับปะรดนี่และเราบอกว่า อยู่คนเดียวพอเราไปมีเมียใหม่แล้วว่าจันเนาะแม่เราเสียปะว่าจันเลยอยากนำมาเบิ่งเฮือนเาแล้วว่าเฮือนอ้ายเราตั้งขึ้นโอ้หลังใหญ่ายได้พี่น้องแต่ว่าบล็อกเราก็เต็มอยู่เนาะอ้ายไปเฮ็ดเวียเฮ็ดงานะเดี๋ยวเข้าไปหาทางน้องบนก่อนพี่น้องเลยเดี๋ยวเฮือนเราทีแล้วว่าอ้ายเราอันหัวมากก็แล้วตอนนั้นเราไปเคี่ยวเข่าซอยสะกุฏก็เลยมาเบิ่องพิสิซเมนหลังนี้เลยเฮือนเราเนาะว่าเตอ อุยอ้ยอุ้ยมาหนูย่านที่ไดนนี่ <c oughs> เออพุ่นเดี๋ยโดยสบายดีอันนี้ว่าเป็นมูนะ <c oughs> เห็นไหพักอยู่เฮือนนี่ใช่โอ้ยอยู่คนเดียวโอ้พี่น้องเอเวมาอ่าเล่นน้ำน้องเพิ่นเอามาเป็นมูอ่าแล้ววะ <c oughs> โอ้ <c oughs> ไักใส่อยูท่ทางเฮือนนี่คือมีเกิบ มีคนอยู่บ้างอ่มีโอ้ป่ะโอ้เรลาอยูู่้เดียวแล้วพี่น้องเลยสามภาษาาอุย้ยป่ะขออน,น,นุญาตขึ้นเออโอ้เดี๋ยวเฮือนซานได้จากที่โล,ล่งเบิ่งพี่น้องเลยว้าอยูู่้เดียวต่อไฟไม่ใช่สาระนี่แต่มันมีหมอไฟอือ โอ๋เบิ่งขออนุญาตเด้อล่ะเอ้ยได้บ่ไฟเออเฮือนซาไสเจ้านอนไสนอนๆอ้ายเจ้าบ่ยานว่านอนนคือบ่นอนในนะอยนอนในอยู่แต่เฮามึงิัมันัเออนอเจ้าบ่ยาบ่านเฮือนซานสะอาดอยู่ได้พี่น้องไผสินอนอยู่นี่นะเออบ่นี่ก็เจ้าเพิ่นอายเพิ่นมึงจอายบ่ เออเพิ่นอ,อายบอนพอ <c oughs> เ,อนเอพิ่อนคันอายจะมาเพิ่นนอนใช่ไหนังก็จัดโอ้ไอันนี้เป็นเครื่องเสียงไอ้บอโอ้เพ <c oughs> ิ่นเบิดเพิ่อนโอ้เครื่องไอ้เพิ่นเฮ็ดเวียงนี่แล้วก็เครื่องก็แต่ข้าวแม่ตะกี้พุ่นพ่อบ่ไผเฮ็ดให้ซ่าไอยวดเด้อชเพิ่อนอาไฮโอ้ยกระบะกระบอนะแล้วนอนคือเดี๋ยวลราอายแเรวไปอยากให้เบิ่งตอ้าวสั้นเออออกมานอนอยู่พี่น้ำเลยพรานะกระตูคือหลายทางเถอะนี่ เออทางนั้นกับคันใดจะนอนอยู่นี่ผู้เดียวฮะใช่หนึ่งเข่าหนึ่งหน้าอยู่ใช่ค่ะใช่บอลหนึ่งเข่าอีละโอ้ยนอนอยู่นอกว่าข่อยบุกการนอนนี่อยู่นอกเอออันี้เฮือนครัวโอ้อออเราเฮื่อนจานเราสะอาดสะอาอนู้เราผื่นไปยิ่งที่นอง่างไรเราก็เลยจักติบเข่าเรา ไปซะลงอยู่ตะล่างก็ได้อีละอันนี้คือลงทั้งนี้ก็ได้ลูกนั่งอยู่เตียงพีม่มาเยือนแล้วอย่างเง้ยมาเลาะเบื้องอืมะะอืมขึ้นอาสานก่อนมาสั่นจักค,ความแท้เอออยู่ผู้เดียวเราเลยนะเอออันนี้เฮือนครัวแล้วอืม,อม,อม อยู่ผู้เดียวกระโปะกระปองพี่น้องเอ้ยอีกหน่อยมียิงอยู่ผู้เดียวตามภาษาอาสาตมาปูโอ้ยไายเพิ่นอยู่วัดพอได้เครื่องมาพอได้ใไซสันไซเอามานาั่งอยู่พี่ก็ได้ละ่ละรถไระซาอันนี่นะั่รถพ่อพัดนั่นเด้ใช่ไรถแม่เออเราก็มีห้องน้ำอยู่พ่อเ่าเหตุคืออ้อันี่พี่หลาขึ้นมานาั่งอยู่พี่จอบดีไหมนั่งล่มกันก่อนพี่น้องอันนั้นบ่อเฮือนที่ว่าเพิ่นเฮตนะลูก โอ้อายเราเหตสองคนอายน้องแบบนี้เปล่าโอ้สองคนอายน้องหรอโอ,สอ,อ,โอ้สองพี่น้องพากันเหตุเฮือนหลังนี้โอ้อายนะสี่คนอีกนางนี่แล้วเป็นลูกหลาเพิ่นมาได้นนะอือตั้งได้จากปีเดียวนางเฮือนกะห้ากับปีเดียว ตั้งปีแล้วนี่บ่โอ้ถือว่าเพิ่นไปเฮ็ดเบียกนี่ได้เดือนท่าได้เราก็ได้เฮือนหลังไงเตะได้เห็นีสองคนในเดือนละท่านไปนะอือแถาเจ้าก็พากันเก็บพอม้อมลีมบบ้นางเพื่ออยากให้น้องมามีเฮือนอยู่ชื่อประจักษ์เราก็ได้บ่ก็คงสิเป็นนั่นแหละเพราะว่าคันชื่อว่าเห็นพ่อกะอยู่น้ำอางนะอยู่โอ้ความคิดของเพิ่นนะโดยโอ้สองพี่น้องอันนี้แต่ว่าสี่คนนั่นแต่ว่า สมทบกันมีแต่สองโอ้เมนไพ่จะเปลยนคนมาเห็ดนี่พอเจ้าหรือว่าเป็นจ้างสร้างจ้างโอ้เขาได้เป็นผจ้างตังขึ้นซ้ำนี่ก็าพระ้าเนพรเพร่พุเจ้าพ่ะพ้แต่ว่าพอจะเป็นคนเบิ้งในนี่บอยปเป็นผู้จ่ายผู้เ<อ>บิ้งให้อแบบว่าให้พ่อเบิง้งแบบเขาเห็นขเขายังะนะแลงเงินค่ะโอนให้เขาโอนให้สร้างเองโดยโอ้แบบรับบให้พ่อเจ้ารละโอนให้สร้างเลย ขั้นมาซื้อได้จ้ะบาซื้ออุปกรณ์นี่ได้ไปจ้ะพอครับประเหตุเบิดไปออจัดให้เบิดไปจัดห้เบิดแลละบัดเงินได้โอนให้เขาโดยโอ, <laughs> อ้ความคิดนี่แล้วก็ดีได้ผู้เฮือนหลังบางใหญ่สามห่องโมเมนต์สิบสองคูณสิบเก้าคูณเก้าบอกึจากจ้กต้นสิบห้าสาวสิบห้าต้น เรากบบสิควบคิดว่าเออคอยเห็ดคอยไปเนาะเ,ออวเวลาโอมีพ่อก,กับพ่อน้องอยู่นำ้ำโอ้เพ่นก็มีมีหมู่สองคนนี้สามคนนี่โอ้ยล่ละเจะ้าสางนอนนอกแค่นห้ห้ากับมือมือมือนี่แหละนอนเนาะห้องหน้ามีก็อายบ่าเป็นคนเห็ดโดยสองคนของเพิ่นนั่นแหละโอ้ดินอันนี้นี่เป็นดินโมน,นมั่งพอ่อแม่บ่ลูกือวย พอเจ้าซื้อก็เม่จีกอซื่อผนซื่อแต่ข้าเจ้าท่านได้เกิดผู้จักบอกคงจะแมนเลยเจ้าเจ้าอัน<า>เกิดมาเลยเห็นแล้วก็พอเห<า>็หนแบบใหญ่เลยค่ะไออยู่ชาวพังแกด้วยแ้วเมียทุ่คนเมื่ออยู่น้ำนพายอยู่น้ำแม่แบบแม่เลี้ยง่ะนะโอ้แม่เลี้ยงผูกก้นอนแม่เขาใหญ่มาชํำนี่แหละปะกันแล้วพอเขาชวนมาอยู่พี่โอ้ แรกๆนี่พ่อเจ้าไปเอาเมียอยู่บ้านสะพังแก้วแล้วเจ้าน่ะไปอยู่น้ำเม่น้าโดยมาหน,นี่แหละอยู่มาจาักปีแหละเปินจักป้าบัดบัเออสามสิบปีสามสิบปีเลยพ่อกับเมย์ป้ากัน,น,นพ่อก็เลยพาเจ้ามาอยู่พี่โดยโอ้ตอนเมีเสียแล้วพ่อไปเอาเมียใหม่เลยพาลูกไปอยู่น้ำเมีย,มยใหม่สินะแล้วปัดป้ากันป้ากันลูกก็ต้องกลับมาอยู่พี่กันยังดีที่ว่าายเราหูจักความหูจักอยากเข็ดอยากสั่งน่ะเลย เราก็เลยนอนอยู่นี่ทาเฮือนหลังนี่ปุ๊กได้จากปีแล้วจะจะหูหรือเ่เจา,าเขาเขาบู้เกิดเจ้าโอเจ้าอยู่พุน่นเพื่ว่าตอนเ่ายังน้อยเขายังบู้อย่างนะปุ๊กแต่ตอนแม่เขาเสียแต่น้อยพุ่นโอ้ปุ๊กแต่ตอนยังมีแม่พุน่นนี่นะโอ้ตอนนี้น้องนพุ่นนะสิบหกปีสิบหกปีแล้วก็อยู่นอนตอนนี่นอยู่คนเดียว อ้ผัดไปเฮ็ดเวียกโยสวรรค์ไปเฮ็ดเวียยโอ้เก่งถือว่าเก่งในอันนี้ถือว่าอ้ายเจ้าเก่งถามว่าบมีผายซอยนี่นะหรือว่ามีคนอื่นมาซอยน้ำแบบนี้วะนะบอ่<โ>บบมีเลยมีแต่อ,าอ้ายค่ะแปบว่าเอาบริหารยังเนาะตอนน,อน,นอั้นเนาะยังบ่ทันเป็นหางานหายังม,มีแต่ไอ้ายผากมหาห้ชื่อข่าวชื่อน้ำให้พอทึ่งว่าพอแบบว่ามีแบบว่าคือตีเมียตียังกะ เงินอายเบิร์ดเด้เสียขาให้เมียนะโอ้พนเคยตีเมียอีกโดยโอ้ผู้ที่เพิ่นปะนี่บ่ผู้ที่เพิ่นเลี้ยงเขานี่นะผู้เพิ่นตีและเพิ่นปะออเจับนี่หนึ่งบริตี้ดอกจับนี่หนึ่งเพิ่นกระซ้่มเดี๋ยวเพิ่นกรทถาอะไรพวกน่ะแต่ไม่ได้มีลูกน้ำกันบ่บ่มีเจ้าก็ะจำเป็นต้องกลับมาอยู่พี่ด้วยเพราะว่าเขา เขาเขาเฮียนหอดพอหาเลยเขาไม่ย้ายมาเฮียนอย่างนี้เด้เลยย้ายมาเลยไป,ไปอยู่น้ำเมม,ม่ได้ประมาณสามสี่ปีก็เลยมาอยู่พี่เวยแต่เราเมื่อกินข่าวกิน,นงาักำยังอยู่คนเดียวแบบนี้กับพอให้เงินได้<อ>ให้เงินดำตอนเพิ่นไปกับเพิ่นหายแสนนึงนะครเเค็ะงานในนี้ได้เพิน่นอานนั้เจ้าของหา่านให้เอาเอา เอาลูกเราดเด็กน้อยๆน,นะเอออยู่ห้าน,านี้โดยโอ้จะเห็ดงานเหน็ดน้ำผึ้งผึ้งสืเอิญไปเอาเอาลูกเราเดิแล้วก็เอาซอยเล้วอยู่เกันไก่ดิไก่เพื่นเอาให้เพื่นก็นห้แบบหอดำชามซิบซาวนะพอได้ซือ้อกินที่อยู่แล้วเขาแน้นำกินน้ำพึ้นสิบ่โดยตอนนั้นโอ้เราก็ยังผู้จักเห็ดนะพี่น้องผู้จักเห็ดเ,เหียบเห็ดงานมาสันส่นๆเออเออเอาดีแล้วแหละเนี่ยใดสิเอาตัวรอดกะ เฮ็ดไว้เลยล่ะเด้อเลยเป็จะได้คือว่าจะยิ้มตลอดแม่เฮาขี้ไก่กินบ่แต่ยังน้อยว่าอมยิ้มตลอดเห็นกล้องเห็นกล้องโอ้ยบ่ต้องยิ้มดอกคนนี FC เพิ่นสิเบิ่งเจ้านี่เพิ่นสิเบิ่งโอ้อีล่อันนี้เพิ่นก็สิเบิ่งเจ้าแหละอืมอายุน่ะ16ปีตินะอืม16ปีแล้วก็ยังมีอ้ายเฮ็ดเวียเฮ็ดงานมาเฮ็ดเฮือนนะแล้วอยู่ผู้เดียว บุญเห็นน้องคนยูเฮือนสะพุทนี่ก็เลยอยากมาเบื้องเฮือนแล้วปัจจุบันเรานอนนี้คนเดียวนะถือว่าเก่งแน่นอนเมื่อยอยู่อะช่วงที่เมื่อยจำไมอยเมื่อยเมื่อยเกี่ยวเข่าซวยสพุดบ่ะในก็ยังสิไปอีกเือยยังสิไปอีโยยังมาทันคำไปสวยเพิ่นนั่นแหละเนาะตอนนี้ยังมีเข่ากินอยู่ว่าไ็ เครื่องนึ่งเครื่องสอบเครื่องอันนั้นเด้กก็พุยดำโอ้ซื้อมาแต่ละเธออนี่ก็ซื้อมาหลายเธอบอกก็ดำโลโอ้พอซื้อมาให้โดยอืมแล้เราก็ไปอยู่พุ่นแล้วก็สิแอบแนมเบิร์ลูกแหละแล้วก็ได้แล้วก็บุปะบุทิมดอกเพิ่นก็บอกเนี่ยเพิ่นอยากให้แต่พุยพอถ้าลูกบอกฟังแล้วเพิ่นก็จริอยากให้จ้างเอาไปยู่ผู้เดียวเนาะเป็นไม่ย่ากไม่ยิ่งเนบ่ย จะเอาฟื้นเอาหลัวใช่ไหมจ้ะคือฝนตกแทนเกิดเกิดราไปหาเอาไม่ได้ใส่ทานน้ำฝนบ่กบ่กมึงเคยใส่มึงมีเงินซื้อได้ตุ่มบ่ของชุดละวะอันนี้มาเบิ่งเฮือนน้องเพิ่นเด้อพี่น้องเดลยปัจจุบันนี่ก็มีเพิ่นกำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดแล้วก็คือสิได้ขึ้นอยู่ขึ้นนอนในนั้นนั่ปีนี้สิแล้วบ่ปีนี้คงเจ เป็นย hmm? <sont> ังมู va, ู้ัวไอ้ายไปหาเห็ดโฮมไบบอยู่ือคือแบบเห็ดงานนํำกันโบไอ้นะอ้กบนองเห็ดํำกันเด้โอ้เห็ดงานย่งผู้ที่เห็ดเพื่อนนีงาชงนก้อนนั่นเด้ที่เขาเอาโอ้สองไอ้กำนองอยู่ลำกันชงนก้อนคุณไปอยู่จากปีเลยนะกะหถ้ากับปีนี่แหละตอนชิฮอนงามดำหน้านะก็ได้เงินเลยก็เก่งแท้ พื่อนโฮมทีน้อยเด้เออกวานในเฮือนหลังบักใหญ่พุ่นบ่ได้น้อยเด้เบิดซํานี้มันเกือบเป็นแสนเด้พี่น้องสะบุญเคยเฮ็ดมาเฉพาะหลังคามันก็โดยเฮือนใหญ่นี้ตกอยู่30,000พุนี่ไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆบาดนั้นปไปเบิ่งเฮือนล้ป่ะอยากเบิ่งเด้อยากเบิ่งเล็กน้อยคือว่าเก่งแท้เฮ็ดเฮือนหลังบักใหญ่นี่จักปีอ้ายเจ้าน่ะนงก็ยังบ่ฮู้นําเพิ่นาบ่จักอายุเพิ่นล่ะ เออว้าวกระบะกกระบอกอือ,อโ,โอ้ถือว่าสุดยอดเด้นี่ความสามารถของเด็กน้อยนี่อายุก็สิบปมาณเสาเนาะโดยเสาไฟโอ้ถือว่าเก่งน,นี่เป็นแถวเป็นห้องเบิร์ตอันก็ห้องสิบหาต้นเสานี่สงสัยทั้งชุดครัเป็นห้องน้ำได้โอเปอเรชันห้องน้ำทั้งหลังเมืองพุน โอ้ทางพุ่นโอ้เห็นห้องน้ำติดเลยเห็นห้องน้ำติดอ่ะตัวนี้ได้สานางตัวไหนตัวนี้ได้ค่ะตัวนี้แบบว่าเราเห็นห้องน้ำติดแล้แบบฉีดเห็นหาหารใครเขื่อนใครย่างแล้วให้ลูกค้านะโอ้ความคิดโดยโอ้วางแผนไว้อีกได้วยนี่อ้าไปไปขึ้นช่องบิังขึ้นมาก่อนปุ๊บโอ้ขาเงาดิ่นโอ้พาพี่พระน้องเหรเบิังก่อนเด็กหน่อยมีความสามารถตั้งเพื่อนได้นี่กะ ไรไปเลยนี่เกือบแสนทั้งค่าสรา้างค่าอุปรกรณ์นี่แสนได้หน่เลยเสานี่ก็เสาละพันอะไรบางเสาละพันบาทสิบหาต้นกับพันหาเหมือนนี่หลังคาอีกแบบนี่ไรบางรถดเกือบสามหมื่นหยีเหียนนี่หลังมานี่มือนนี่ค่าสร้างอีกแบบนี้ไม่เชื่อลอีกปุ๊ต้องเก่งเก่งเก่งบ๊บ บักซิปโลดแบบนี้เนาะ <c oughs> <c oughs> แกง่งอีพี่ไม่แล้วยังเหลืออีกเ <c oughs> ดยเลือพปซื้อใไปใช้ใช้บบบนี้อันนี้ก็เอาไว้แบบโอ้อางามเห็ดนี่เห็ดนั่นแล้วก็เพ็ดโอ้บอลนี่ผนเซียน้องน้ำโดยบงนั้นนะโอ้ก่อนก่อนบอกเราเหลือเหลือหากระซือโอ้หางกระซือบอกเราว่าเหลือโอ้เพิ่นได้เงินเลยมาซื้อบล็อกบบบนี้เขิงน้อยโดยหวานจักร้อยนี่นางยังเข้าก็ลืมแล้วเออ ว้นแบบมาได้เงินแหนส่งมาน้าโดยส่งมาแบบเราโอนให้นะแล้วให้พ่อไปสั่งเอาบอกโอ้โอเงินไปให้ฮัน่นโดโอนให้อ่านให้พ่อไปสร้างโอ้เสดงฐ่มาคว้มคิดแบบว่าขั้นมาสิโอนมาให้พ่อเลยกับบอยากนั่นปนะันไดนะแมนบอกโออเพิ่นโอนห้อเองว้าถือว่าเก่งไหนะพี่น้องเลยครูจกักอันนี้เพิ่นเอิญว่าเด็กน้อยสั่งโตพี่น้องเลยยอมหักว่าเก่ง เพื่อนนี่อนี่นี่สงสัยเก้านี่เก้าเมตรห้องละสามเมตรแมนเลยนี่แมนบอนั่งห้องละสามเมดอีกเก้าคู่เก้าเลยนี่ติวิสิเอาหน่อยๆลงเลยพู้ช่างว่ะอาใหญ่เนี่ยเผื่อลูกเผื่อหลานแสดงว่าเพื่อนแล้วนี่เก้าคู่เก้านับถือนับถือว่าเจ้าก็มีน้ำก๊อกใส่ว่ะล่ะด้ยสูบเออสูบเอา โอ้ยังใส่ได้อยู่ะน่ะไส่ได้โอ้เจ้ากินน้าไส้ลูก็เล่นกระพุยเจ้คืออารลูกเจ้าคือพออารไวะไม่นอาร์ตรนี้นอารเลยโอ้เจ้าต้องหานรัวผาแยงก็ได้ด้วยว่าขั้นจ้องขาดนะที่ว่าเขาบซจพอเขาใช่บุุ่งมันสีไขครใช่หันยันไงเจ้าโอ้เจ้ากินน้ำน้ำนี้รวยจตต้มเอาโอ้กวงไเกลนี่ วนเราภูมิใจว่าไอ้เฮ็ดได้จะมีนะภูมิใจเออค่ะเจ้าไปหาเงินได้เจ้าก็สิสวยอ้ยาอยู่บ่กกะสวยอืมแต่ว่าเจ้าหาเกี่ยวเขาจ้างก่อนแล้วคิดสิไปหาเฮ็ดเวียบวันนี้ดยอืมผู้นี้นักเองเด้พี่น้องนนิดน่อยเองเด้เอ้ยผู้รับใส่ใส่สเงินได้ไปซื้อใส่เงินให้ค่ะให้เอาใหา ได้เอออ้ายได้สวยเงินให้น้องแสดงว่าอ้ายนี่เก็สิแพงน้องแต่ว่าต้องให้น้องใสอีกตัางหากเงินบ่ให้ก็จะให้อยู่เพราะว่าอ้ายเคยชิกมาเดชผูกกอยู่วัดชิกมาทื่นึงแล้วก็ไปไปบวชอีกโอเปนอยู่วัดไส่นะวัดสวัสดลักแปดวัดลักแปดวัดชื่อวัดลักแปดวัดอุดมไปไลนี้ย้อง เราได้เงินเธอเราหน่อยแล้วเราส่งมาซื้อเลยพอไปทมบึงว่าเธอได้เธอได้นะก่อนหนึ่งเธอได้สมสมหติว่าเงินเดือนคนละล้านสองล้านซะแบบสีเนาะแล้วเขากระิพากกันเก็บกันบอกเขาน้ามก็ซื้อกินอีกบอกเบบแบบมีให้กินได้ประจำเดโอ้เขากินอยู่น้ำข้าเบิดโอ้กินอยู่น้ำเพลินก็เลยเงินเก็บไปส่งน้ำก้อนว้กวดีใจน้ำที่ว่าเด็กน่อยเขาหูจักความ่นองเลยสมบุรณ์ก็เลยอยาก พ,พี่พน้องมาเบ่งเพื่อนน้องเพื่อนพวงหันเจ้าอยู่เพื่อนทุกมือบอสะละด้วยแต่ก็ต้องไปหารับจ้างเนาะถามว่ามีคนจ้างเนาะเมืยก็นอามาแล้วเลยเก่งแล้วนี่ภูมิใจแหละพูดเฮ็ดใจ,ดดใจนำ้ำได้เห็นว่าเห็นเขาเจ้าเห็ดได้เวซี่นะพออีกอย่างก็ยังเป็นวัยรุ่นยุคแมนเนาะด้วยขันเาเพื่นเห็ดสองคนไอ้น้องนี่ถือว่าเก่ง พอเพื่อนมาเห็น,นกันเงียบเป้ยเป้ยได้หลูกชายหาเงินเหตุเพื่อนเนาะ,ะ,ะนั่นก็เพื่อนก็ภูมิใจแต่สองคนใหนน้น้องอะแต่เลือกสองคนกะบัวได้ <c oughs> เลยอ้าวมันกะสั้นแหละมันกะมีผู้ได้ผู้บัวได้นะะถือว่าผู้นี้นี่เป็นผู้ที่่าได้อายสองคนเป็นที่สามแล้วก็ที่สี่โอ้ผู้ติดเจ้าขึ้นไปโดย สองคนนั่นน่ะเป็นผู้กกแล้วก็ผู้ติดกกแล้วก็มาผู้สามผู้สี่เจ้าผ<า>ู<อ>้ห<อ>้าด้ยอ่ะอะพี่น้องเอ้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเนาะไปเห็ดเรียกอยู่โรงงานน้ำแข็งแต่ว่าก็ยังใครเข่ขาหนา้าขินน้ำฝนเนาะเป็นยังว่าพากันเก็บกหาเงินหาคำ้ำเนาะอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องพรอนคนนี้เด้อพี่น้องเด้ออายุเราอยสิบหกปีแต่ก็อยู่รอไอามาส่งเงินมาเห็ดเฮือนให้แล้วนี่แหละ ได้สิแล้วกับโบเมนแล้วเราได้พี่น้องเลยก็ต้องก่ออีกก็ต้องจ้างโคอีกก่อะไรก็ต้องมีวงกบอีกแม่นเลยวะมีวงกบอีกจ้างค่าสร้างอีกต้องมีปูนอีกเขาก็สิเอาไปเทอะละน้อยมันก็เอาไปเทอะละน้อยละน้อยโอ้ซ้ำนี่โบเมนวไวสิเบิร์นนี่น้อยลักแสนด้วแล่นี่ถือว่าเก่งพวกใหม่แล้วก็เหลือหลายเติมเนาะ อันนี้นี่ตัวนี้คือเพื่อนหลังนี่นี่คือปุ๊บกตกิกระพป๋าะแม่ตะกี้พูดนะนางนนเนาะโดยไปสั้นมันนี่กะเวมาหาทางน้องเพื่อนพี่น้องเอ้จังไดกระปิกก่นกำลังใจให้น้องพ่อนเนี่ยเด้อพี่น้องเด้ดอเดี๋ยวมือหนาถ้ามีโอกาสสิเวมาเยี่ยมใหม่เด้อนางเด้อดยสูส้ๆเด้อไปกำลังใจให้น้องพ่ออารมณ์ดีพี่น้องไอ้เงียบดีทราบมุน่ะอ้าฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้ยกำลังใจใน่เด้อเนาะทางน้องพรเพื่อน ไปสัญลัยเดี kay, Aj ok. Aj ok, ok, ๋ยวมื่อหนามีโอกาสเมียิเวะมาเยี่ยมใหม่แด้วนังเด้อโดยสบายดีล่ะสบายดีโดยสบายดีอ่ะพี่น้องเลยเนาะทั้งสมุนเวะมาอ่าเพื่อนน้องพรอื่นาเราไปหาเงินเห็ดเฮือนพี่น้องเลยถือว่าเก่งนะเด็กหน่อยเห็ดเฮือนหลังเก่าคุ้เก่าเนาะอ่ะจังใดกประมาณนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้สมุนกตัวลาบากจะไปก่อน พอกันในคลิปหนาเพืเ่อแหละสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อเม่พี่น้องติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะขอบุณขอบคุณในไลน์ที่เขามาเบิง่งมาส่งคลิปของสมบุนบานเฮาเนาะขอบุณขอบคุณในไลน์จดยกับฝากเอฟซีซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสัมภาดี